Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา unblock กล่องหนังสือ roald dahl จากสำนักพิมพ์ผีเสื้อกันค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่พิงสั่งหนังสือโดยตรงจาก Facebook นะคะสำนักพิมพ์ผีเสื้อค่ะ ความประทับใจแรกนะคะ เมื่อกล่องมาถึงที่บ้านก็คือกล่องเนี้ยห่อมาสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีโน้ตข้อความนะคะถึงคุณบุรุษไปรษณีย์ขอขอบคุณสุภาพบุรุษไปรษณีย์ผู้ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ยิ่งกว่ารัฐมนตรีบางคนค่ะ โดยวันนี้นะคะหนังสือวรรณกรรมเยาวชนของ roald dahl เนี่ยที่พิงค์สั่งมานะคะ ก็จะเป็นเซตเก้าบวกหนึ่งค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าจะมีเล่มอะไรบ้าง โดยระยะเวลาการจัดส่งหนังสือนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาไม่นานค่ะ พิงค์โอนเงินไปเมื่อประมาณวันอังคารตอนเย็นนะคะ วันศุกร์ของก็ถึงบ้านแล้วค่ะ ก็จะอัดแน่นมาด้วยกระดาษแบบเยอะมากเลย แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เล่มแรกก็จะเป็นพีชยักษ์นะคะ นี่ ต่อมาก็จะเป็นยาวิเศษ โรงงานช็อคโกแลตมหัศจรรย์ มาทิลดาค่ะ นักอ่านสุดวิเศษ เคาตุ่นค่ะ คุณจิ้งจอก ยจดนะคะ ลิฟต์มหัศจรรย์ แม่มด นี่ก็จะเป็นเก้าเล่มนะคะ แล้วก็บวกหนึ่งก็คือนิ้ววิเศษ อันนี้ก็จะเป็นเล่มใหม่ แล้วก็มี เอ่อ อันนี้คืออะไรเอ่ย ของแถม น่าจะเป็นสมุดนะคะ อันนี้ เดี๋ยวเรามาดู แกะของแถมกันก่อน จะเป็นที่คั่นหนังสือของ roald dahl ที่พิมพ์แล้วนะคะ แล้วก็ผลงานของนักเขียนผีเสื้อเด็กๆ เป็นที่คั่นหนังสือ การ์ดนางสาวโตโตะ แล้วก็โปสการ์ดไอโกะแปลว่าความรัก นี่นะคะ แล้วก็เป็นสมุดไม่มีเส้นที่เขียนว่าคอระฆังนะคะ อีกเล่มก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้น่าจะเป็นตัวคอควายหรือเปล่าไม่แน่ใจค่ะ พร้อมโปสการ์ดเหมือนกัน โปสการ์ดน่าจะเป็นโปสการ์ดสองอันใบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็น ที่คั่นหนังสือ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร <laughs> เหมือนเป็นเศษกระดาษหรือเปล่า เป็นกระดาษพับมาแบบนี้นะคะ เหมือนเหมือนคล้ายๆจานรองแก้วหรือว่าที่คั่นหนังสือก็ได้ อันนี้เป็นรูปวาดขวัญข้าว โจโจะจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง รูปพระพิฆเนศนะคะ เป็นบทสวดเมื่อจุดประทีปบูชาเทพต่างๆ จากบทสวดมหาคัมภีร์พิมพ์โดยสำนักพิมพ์ภาราตะค่ะ ก็เป็นของแถมที่มาในกล่องนะคะ จริงๆเนี่ยหนังสือของ roald dahl จะมีอีกเล่มหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในเซตนี้นะคะ ก็คือเด็กยอดเก่ง ซึ่งเดี๋ยวพิงจะมีทำรีวิวออกมาเร็วๆนี้นะคะ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ติดตามด้วยค่ะ อ๋อลืมบอกไปนะคะว่าหนังสือเซตนี้ที่พิงซื้อมาเซตโปรโมชั่นนะคะ ก็คือ เก้า เล่ม เก้า เล่มที่ยังไม่รวมเล่มนิ้ววิเศษนะคะ ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาท รวมค่าส่งแล้ว นิ้ววิเศษนะคะ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ที่เพิ่มมานะคะ รวมทั้งหมดที่พิงจ่ายไปก็คือ สองพันหนึ่งร้อยสิบ บาทค่ะ ก็จะได้ทั้งกล่องนี้เลย ใน ในปีนี้นะคะ Pinkplayroom เนี่ย นอกจากจะมีรีวิวนิทานเด็กแล้ว ก็จะมีรีวิววรรณกรรมเด็กด้วยนะคะ ซึ่งเล่มแรกที่พิงจะรีวิวเนี่ยก็คือเล่มเด็กยอดเก่งค่ะ ซึ่งก็สามารถจะติดตามได้ในเร็วๆนี้เลยนะคะ ส่วนสำหรับ สิบ เล่มนี้เดี๋ยวพิงจะอ่านนะคะ แล้วก็นำมาแชร์กับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ว่าทำไมพิงก็สงสัยเหมือนกันว่า roald dahl เนี่ยทำไมหนังสือของเขานะคะ ถึงเป็นนิยายอมตะระดับโลกแปลไปหลายประเทศเลยค่ะ มันสนุกตรงไหน พิงอ่านเรื่องเด็กยอดเก่งแล้วเนี่ยเอ้ยมันสนุกน่าติดตามตลอดทั้งเรื่องจริงๆนะคะ เดี๋ยวพิงจะอ่านแล้วก็มาแชร์กับคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ เคยอ่านเล่มไหนในสิบเล่มนี้แล้ว สามารถที่จะมาแชร์นะคะ มาคอมเมนต์บอกกันได้ที่ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย